ลู่วิ่ง Z พัน ลู่วิ่งเกรดฟิตเนส Full Commercial ลู่วิ่งตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Sport Synology ที่มาพร้อมมอเตอร์ เอ ซี ทรงพลังหน้าจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่สะใจ ดีไซน์โดดเด่นทันสมัย โครงสร้างแข็งแรง แถมสามารถเชื่อมต่อกับแอป Zwift ได้ เหมาะกับการใช้งานทั้งในบ้าน คอนโด ฟิตเนส วิ่งได้สนุกแบบไร้ขีดจำกัด มาเริ่มกันที่มอเตอร์ขับเคลื่อน เอ ซี ขนาดใหญ่ เจ็ด แรงม้า รุ่นใหม่ล่าสุด เงียบ ประหยัดไฟ ทำความเร็วได้สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปรับชันได้ถึง ยี่สิบ ระดับ สามารถวิ่งต่อเนื่องได้เป็นวันเลยทีเดียว ล้ำสุดๆ กับหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบหกจุดห้า นิ้ว แสดงผลข้อมูลครบถ้วน ควบคุมง่าย ด้วยปุ่มกดแบบทัชสกรีน สั่งการเพียงปลายนิ้ว พิเศษ พร้อมปุ่ม pause หยุดชั่วคราวได้ โครงสร้างผลิตด้วยโลหะคุณภาพสูง รองรับน้ำหนักได้มากถึง สองร้อย กิโลกรัม ในขณะที่สายพานมีความกว้างพิเศษ ห้าสิบเก้า เซนติเมตร รองรับได้ทุกสรีระของผู้ใช้งาน มาพร้อมเทคโนโลยีแผ่นซับกระแทก เจ็ด ชั้น ช่วยป้องกันหัวเข่า และข้อเท้าในขณะวิ่งได้ดีกว่าลู่วิ่งทั่วไป ให้คุณสนุกสุดๆไปกับการวิ่ง เพราะลู่วิ่ง Z พัน สามารถเชื่อมต่อกับแอป Zwift แอปวิ่งแข่งเสมือนจริงได้ สามารถเลือกสนามได้เอง ให้เราวิ่งไปกับผู้ใช้งานออนไลน์อยู่ทั่วโลก ฉีกกฎลู่วิ่งแบบเดิมๆ ทำให้วิ่งได้ไม่มีเบื่อ พิเศษสามารถออกแบบโปรแกรมวิ่งเองได้ ด้วยโหมดกำหนดเอง หรือสามารถเลือกโปรแกรมออกกำลังกาย เสมือนมีเทรนเนอร์ส่วนตัว หมดกังวลเรื่องการเคลื่อนย้าย เพราะมีล้อบริเวณด้านหน้า สามารถย้ายได้สะดวก เพียงยกส่วนท้ายและเลื่อนได้เลย ปลอดภัยกับผู้ใช้งานทุกเพศทุกวัย ไปกับ Safety Key เมื่อเกิดอุบัติเหตุ เครื่องจะหยุดกระทันหัน หรือสามารถกดปุ่ม Stop เพื่อหยุดฉุกเฉินได้เลย บำรุงรักษาง่าย ระบบเติมน้ำยาสายพานอัตโนมัติ เติมหนึ่งครั้ง สามารถใช้งานได้เป็นปี สามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานสูงสุด สิบ เดือน สามารถทดสอบได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม โครงการปรามไอแลนด์ เทพารักษ์เดินทางง่ายๆ เพียงลงที่สถานีทิพวรรณ และนี่คือลู่วิ่ง Z พัน ลู่วิ่งทันสมัย รองรับการใช้งานระดับ commercial จาก Sport Synology